โอเคน้ำเย็น ถ้าเอาน้ำตากแดดพรมมาไม่ได้นะอันนี้เป็นพิธีกรรมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนอื่นแช่ว่านกูแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้าแล้วเนี่ย ทั้งเค็มทั้งคันเลยรู้ไหมเนี่ย นั่นแหละเก่งจนหมอนรองคอสั่นแล้วตอนนั้นเก่งคออยู่ อ้าวขำทำไมเราดึงขึ้นดึงขึ้นนั่งไม่ใช่ให้ขำลูกให้ดึงขึ้นนั่ง โล่งๆเลยอันนี้บอกทุกๆคนนะฮะว่าพิธีกรรมแช่ว่านนี้ เราจะต้อง ถือพรหมจรรย์ด้วยนะฮะ แล้วก็ห้ามโกหกเด็ดขาดคือใครถามอะไรเราจะต้องพูดความจริงเท่านั้นไม่เชื่อลองถามได้ จริงๆใครถามอะไรเนี่ยตอบเรื่องจริงเท่านั้น
กาแฟอร่อยไหม
ไม่แดกไม่ได้
ชาไทยอร่อยไหม
ไม่ได้อันนี้ชาไทยนี่สอดไส้ชาตามือจริงๆแล้ว ใช่
แล้วชาเขียวล่ะ
ชาเขียวอะ สะเดาบด มัทฉะนี่สะเดาบดเลยจริงๆไม่ใช่มัทฉะและชงเขียวเช่นกันนี่มึงถามเอาแบรนด์กูเจ๊งเลยนะ กลัวไม่ต้องถามเกี่ยวกับแบรนด์กูได้ไหมไปถามอย่างอื่นเลยพอแล้ว ลาจะแดกกูแล้วที่หายนี่ก็พรมจังเลย เนี่ยพอให้เล่นก็เล่นใหญ่เลยอีก๊อฟเนี่ยทุกรอบ
ไม่พรมก็สาด
อืม